ทำอะไรไปเนี่ยสวัสดีนะครับผม อยู่ใน กับผมในการ Phatting วีกับผมมีนะครับมันอยู่ใน ช่วง กักตัวซีรีส์ใน วันที่10นะครับ EP ที่10แล้วนะครับตบมือ อย่าลืมครับก่อนไปดูคลิปล้างมือให้สะอาดนะครับอย่าลืมใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ลืมใส่แมสปกแมสไปข้างนอกเลยนะครับผม โอเควันนี้ก็ กำลังดีครับเพิ่งตื่นมาถ่ายคลิปกันเลยนะ เพิ่งตื่นจริงนะเพิ่งตื่นคลิปก็จะ ไปอาบน้ำนะครับก็เดี๋ยวขอไปอนุญาตไปอาบน้ำแล้วข้างนอก นะครับแล้วก็มีคลิป คอมเมนต์หนึ่ง ครับบอกว่าพี่ครับรีวิวหญ้าหน้าบ้านหน่อยได้ครับต้อง รีวิวหญ้าหน้าบ้านได้ครับเดี๋ยวไปรีวิวให้พอดีไปอาบน้ำข้างนอก จะไปครับผมสำหรับน้องคนนั้นได้สิ่งนั้นอยู่ดีครับผมไปกันเลย โอเคครับผมขออาบน้ำก่อนเดี๋ยวพี่มารีวิวให้นะ นี่ครับที่อาบน้ำเราวัชแต่ก็เช็คทางว่าเนี่ยจับน้ำเว้ย ได้ตัวเราอยู่ไหนวะ ไม่เห็นได้ตัวเลยแต่จะอาบน้ำมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเรามารีวิวหญ้าหน้าบ้านกันนะมีคนบอกมานะครับ นี่คือหน้าบ้านผมนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ มีน้องว่าพี่ รีวิวหญ้าหน้าบ้านให้ผมนะครับ ให้ดูหน่อย ได้นี่ไงหญ้าหน้าบ้านครับ เห็นไหมครับหญ้าหน้าบ้าน นี่ฮะ สยามหญ้าหน้าบ้านนะครับเนี่ย รสชาติหญ้าก็เหมือนแบบ ยังไง ต้องลองเองครับมาที่บ้านพูด ก็อร่อยครับ โอเคเดี๋ยว ไปทำอย่างอื่นต่อกันนะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปบ้านเดี๋ยวก็น่าจะไปเล่นเกมแหละปกติตามบ้านแล้วก็ตัดคลิปตัดอะไรวันนี้ก็จะมีอะไรเพิ่มเติมนะนั่งทำอะไรเพลินๆเนี่ยนะดู YouTube ก็ว่ากันไปนะ สำหรับน้องเพื่อนก็ได้สิทธิ์นั้นแล้วนะครับผมสำหรับให้รีวิวยาระบาลก็รสชาติ เหมือนผักเหมือนหญ้าครับเหมือนหญ้าไม่ใช่เหมือนหญ้าเลยไม่ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปกินหญ้าหน้าบ้านตัวเองดูนะครับ โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปเอาแมสก่อนลืมแมส <laughs> โอเคเจอกัน
Never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back.
ก็นั่นแหละครับผม วันนี้ก็โอ้โหเสียดายไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนผมไป test มาเนาะก็ตึงๆเลยแบบตั้งใจเล่นจัดๆวันนี้บอกเลยนะเพราะว่าได้พอดีว่าน้องคนหนึ่งนะน้องในทีมก็ได้ไป test ทีมแล้วก็เอาผมไปด้วยนะครับผมก็เป็นพอดีจังหวะ นะครับผมเขาก็รับคนนะฮะแต่ว่า ก็มันจะมีอยู่ที่ว่าตอนนี้เราต้องพยายามโชว์ฝีมือให้เขาได้เห็นนะครับเผื่อว่าจะได้เป็นตัวจริงตอนนี้ก็เขาขาดตัวจริงอยู่หนึ่งนะผมไปกัน2คนใช่ไหมแสดงว่า หนึ่งในของคนเนี้ยเป็นสำรองคนหนึ่งซึ่งถ้าผมเป็นสำรองผมก็โอเคนะเพราะผมฝีมือยังไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าพวกเอง2คนเนี้ยเล่นดีๆแบบเขาอาจจะแบบเอาอีกคนหนึ่งมาเป็นสำรองแล้วให้พวกเราไปเป็นก็ได้ นะครับผมก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ครับผมโอเคอันนี้อัปเดตหนึ่งผมทำอะไรบ้าง นะครับวันนี้ผมไป อาบน้ำนะครับผมที่ข้างนอกตรงนู้นนะฮะ ก็อาบน้ำปกติผมไม่ได้ถ่ายตอนอาบน้ำก็ไม่ได้ถ่ายละแค่บอกว่าผมจะมาอาบน้ำไม่ใช่ อาบน้ำเสร็จผมก็ ถ่ายอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้วะลืม detail ได้ไงวะผมถ่ายข้างนอกเสร็จปุ๊บผมก็ มาถ่าย อ๋อ น้องให้กินไอ้น้องแบบรีวิวหญ้าผมก็รีวิวหญ้าให้นะครับผมแล้วมีอะไรอีกนะผมจำไม่ได้นะไม่น่ามีอะไรอีกแล้วนอกจากนั้นแล้วก็มาน่าจะเป็นมาคลิปนี้เลยนะครับผม ก็นั่นแหละครับผมคลิปน้อยอีกแล้วเบื่อว่ะคลิปน้อยช่วงนี้นะมันผมไม่อยากจะทำไอคอนเทนต์เนี้ย ทำหาว่าทำไมคลิปมันน้อยใช่ไหม มันกักตัวฮะเราไม่ได้ทำอะไรเล่นเกมนะผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายดูผมค่อยอยากถ่ายแบบว่าอัปเดตชีวิตว่าผมวันนี้ผมเป็นอะไรบ้าง แต่ตอนเนี้ยผมมาเคลียร์ละร่างกายสุขภาพแล้วก็อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างผมไม่หนาวนะไม่หนาวเท่าแบบหลายๆวันที่ผ่านมาหลายวันโอ้โหคือประมาณเนี้ยหนาวแล้วเนี่ยผมไม่ใส่เสื้อเลยกันหนาวนะครับเพราะผมเอามันอยู่นี่เฉยนะ ไม่ใส่เลยครับมันไม่หนาวแล้วเริ่มไม่หนาวแล้วโหปวดแขนขออนุญาตวางพักตรงกลาง นะครับโอเคประมาณนั้นแหละครับผมวันนี้ก็สุขภาพผมก็ ปกติเลยเป็นเหมือนทุกๆวันนะครับเหลือตอนนี้ก็เหลืออีก 3-5 วันนะครับผมวันนี้วันที่10นะครับเหลือ5วัน เอ้ยวันนี้วันที่10ก็ต้องเหลือ4วันดิเหลือ4วันนะครับผมก็จะได้ ออกไป เล่นทางคนเดียวข้างนอกกันแล้ว นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันได้ครับมันอาจจะไร้สาระหรือมันอาจจะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเดี๋ยวรอครับผมรอคอนเทนต์หลังจากซีรีส์นี้นะครับผมขอสัญญาว่าจะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็ entertain ผู้ชมได้ดีที่สุดนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาฟังผมบ่นทุกวันเลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับผมรักทุกคนเหมือนเดิมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า